สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณ bonsai on the rock ก็พาทุกๆคนกลับมาดูนะคะต้นนี้ก็คือสาวิตรีนั่นเองนะคะ ถ้าใครอะค่ะที่เคยเห็นต้นนี้อยู่นะคะ จะทราบว่าสาวิตรีต้นนี้ก็คือจริงๆแล้วเขาตั้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ช่วงประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เกิดลมนะคะ เป็นลมพายุอะไรก็ไม่รู้เป็นลม ไม่อยากจะบอกว่าเป็นพายุฤดูร้อนเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวนึกออกไหมนี่คือเดือนมกราทุกๆคนคือตอนเช้ามีมีหมอกนะคะ แล้วก็พอกลางวันเนี่ยก็ร้อนมากๆเลย แล้วก็มีอยู่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อยู่ดีฝนก็ตกนะคะ ฝนก็ตกลงมาแล้วก็คืออย่างที่บอกคือพี่แก้วงานเยอะมากเลย แล้วก็เออก็เช้ามาเนี่ยได้เวลาก็คือรดน้ำต้นไม้ แล้วก็มีความรู้สึกว่า อ่ามีอะไรหายไปอันนึง แต่ก็ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็กลับขึ้นมาดูนะคะ ก็พบว่ามันก็คือสาวิตรีต้นนี้นั่นเองนะคะ ก็คือคือต้นเขาตั้งขึ้นอ่ะนึกออกป่ะแล้วทีเนี้ย พอน้ำออกหมดกระถางนะคะ อันนี้เป็นข้อควรระวังนิดนึง พี่แก้วไปวิเคราะห์ดูนะคะ คือมันเป็นกระถางจีนเกรด ซี ซึ่งมีความบางนะคะ พอมีความบางแล้วเนี่ย วัสดุปลูกนะคะ วัสดุปลูกของพี่แก้วเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ที่ที่เบาบางนะคะ ก็คือประกอบไปด้วยใบไม้ใบกัมปูนั่นเองนะคะ ใบกัมปูผสมกับมะพร้าวสับแล้วก็ขุยนะคะ พอสามสิ่งนี้รวมกันเนี่ย มันก็คือความเบานึกออกปะคือความเบาแล้วทีนี้ พอไม้ระหว่างวันเนี่ยคือน้ำเขาแห้งอ่ะพอพอเขาดูดจากกระถางต้นไม้นึกออกไหมเวลาเรารดน้ำต้นไม้กระถางดินเนี่ยเขาก็มีความหนัก แต่ทีเนี้ยพอดินมันมีความหนักแล้วเนี่ยพอพอพอระหว่างวันเนี่ยเขาก็จะดูดเอาไปใช้งานหมดนึกออกไหมคือคือดูดออกไปหมดเลย ทีนี้ก็ทำให้มีความเบาเบาเหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนเอ่อ มะพร้าวสับอะเวลามันแห้งอะเวลาเปียกน้ำก็หนักใช่ไหมพอพอแห้งมันก็เบาทีนี้พอเบาปุ๊บแล้วแล้วโครงสร้างข้างบนเรามันก็อ้วนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เลยหล่นลงไปนะคะ ประกอบกันด้วยก็คือกระถางบางนะคะ เบาเครื่องปลูกมันเบานั่นเองนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะหลายๆคลิป ที่ผ่านมาอันนี้คือกระถางปูนนะคะ เป็นกระถางปูนปั้นหลักร้อยหลักร้อยนั่นเองไม่ไม่ใช่กระถางจีนแต่ประการใดนะคะข้อดีของมันคือหนึ่งคือถูกเลยสองก็คือที่พบก็คือเขามีความหนักนะคะ เวลายกไปยกมาเนี่ยหนักพอสมควรทีนี้พี่แก้วก็เลยคิดว่าเออเราลองมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ดูแล้วกันนะคะ คือการใช้กระถางจีนหรือกระถางญี่ปุ่นมันดีตรงที่ว่ามันบางอ่าแล้วสวยนะคะ แล้วก็ทนทานแต่ทีนี้อ่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรือประสบปัญหาอะไรแบบนี้อย่างที่พี่แก้วประสบปัญหาก็คือ คือถ้ามันบางเกินไปแล้วพอระหว่างวันเนี่ยมันจะแห้งแห้งแล้วมันเบาโดนลมแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยเขาจะร่วงลงมาเจอมาสองสามต้นแล้วก็เลยมานั่งดูเออพนน่าจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเครื่องปลูกเรามันเบา ซึ่งเราจะเปลี่ยนให้เป็นเครื่องปลูกหนักมันก็ไม่ได้นะนึกออกปะก็ ก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนก็คือเป็นกระถางนี่เป็นกระถางปูนนะคะ อย่างที่เคยให้ดูหลายๆต้นนะคะ พี่แก้วก็ใช้กระถางปูนประมาณนี้แหละนะคะ อย่างไทรใบกลมตอนนั้นก็เป็นกระถางปูน เพราะว่าหนึ่งมันหนักสองมันก็คือเอ่อพอพอโดนน้ำแล้วเนี่ยมัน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 เย็นนะคะ แต่ว่าถามว่าความสวยมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอ่ะอันนี้ก็ให้ดูรอบๆนะคะ ให้ดูรอบๆก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนกระถางมาเมื่อประมาณสองวันแล้วล่ะ แต่ก็อย่างที่บอก <laughs> ไม่ได้ไม่มีเวลาดู ไม่มีเวลาดูแลเขาเลย ก็ ก็ว่างก็มาแหละ เออ วันนี้เพิ่งเข้าบ้านตอนประมาณห้าโมง แล้วก็มีธุระอีกแหละ ก็ว่าจะทำคลิปตั้งแต่ สี่โมงเละก็ไม่ได้ทำ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งหรือยังไม่ได้กดติดตามให้พี่แก้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดใครคิดว่าเป็นคลิปที่ดีและมีประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ก็เปลี่ยนทรงสาวิตรีเห็นไหมอ่าจากยืนๆก็ให้มามามาเป็นเอ็นเอ็นชายๆประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีคอมเมนต์หรือมีคำถามใดๆฝากไว้ใต้ข้างล่างนี้ได้นะคะพี่แก้วตอบสั้นๆได้ก็จะพยายามตอบให้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้คำถามนี้หรือคอมเมนต์นี้มันสามารถนำมาทำคอนเทนต์ได้พี่แก้วก็จะมาทำคอนเทนต์นะคะให้เพื่อนๆมือใหม่มือใหม่หลายคนจริงๆแล้วพวกเรามีปัญหาร่วมๆกันนั่นแหละค่ะนะนึกออกไหมคือแต่บางทีพี่แก้วก็นึกไม่ออกหรอกนะว่าบางทีวันนี้จะทำอะไรนะคะวันไหนทำไม้ก็จะเอาเอามาลงคลิปให้ทุกๆคนดูนะคะว่าเราทำอะไรลงไปแล้วบ้างนะคะอาจจะมีเสียงไก่นิดหน่อยนะคะเพราะว่าที่บ้านคุณแม่มีไก่ค่ะแล้วก็นี่เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะนะคะเราก็จะหมูก็จะหายไก่ก็จะหายขึ้นไปบนสวรรค์กันหมดเลยนะคะก็เอาละค่ะฝากกดติดตามฝากละกดไลค์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งทั้งหมดให้พี่แก้วด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปละมีความสุขกับการทำไม้ทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย